ใครไปทำการบ้านไป แล้วติดอะไรไหม เข้าใจไหมที่เทศเมื่อวานเนี้ย นะ ดับโทสะอย่างเดียวเลย ดูซิตอนนี้เนี่ยเรายังโกรธใครอยู่อีกไหม มองการกระทำของแต่ละคน ยังหมั่นไส้เขาอยู่อีกไหม หรือว่าเมตตา ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะแต่มันเปลี่ยนพฤติกรรมเรา ว่าเราหมั่นไส้เขาหรือเราสงสารเขา มันจะเปลี่ยนตรงนี้ จากหมั่นไส้เป็นสงสาร เพราะสงสารเพราะอะไร สอน
เมตตาออก
ฮะ
เมตตาออกจากใจ เห็นทุกข์ของเขา
นั่นดิ ทำไมถึงเมตตา
เราก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ก็เห็นเป็นเพื่อนทุกข์ด้วยกัน
ไม่เขากำลังรับกรรม
อืม
และเขา ถูกกรรมบีบหัวต้องทำเนี่ยโดยไม่รู้ตัว
อืม
ให้มองตรงนี้ บางคนถูกกรรมบีบไม่ต้องพูดปับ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 เนี่ยไม่รู้ตัวเลย
อืม
บางคนถูกกรรมบีบหัวให้ ทำอะไรให้เป็นที่หมั่นไส้ของคนอื่นเขาก็ไม่รู้ตัว เช่นเดียวกัน เราก็ทำอะไร
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ให้คนอื่นเขาหมั่นไส้เราก็ไม่รู้ตัว
รู้ตัว
เหมือนกันเลยทั้งเขาทั้งเรา ไม่ใช่เราแน่เราก็ไม่แน่เหมือนกันทุกคนแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าทำกรรมตอนใช้กรรมตอนไหนรู้ไหม
ตอนเดิน ที่ป่วย
คือท่านอายุ80แล้ว อีก3 เดือนจะนิพพาน ยังทนทรมานเดิน ท่านถึงบรรยายออกมาว่าเหมือน ล้อเกวียนเก่าๆหักๆและก็ดามด้วยไม้ไผ่ ให้พอหมุนไปได้เท่านั้น นี่พระพุทธเจ้าบรรยายมาขนาดนี้วาดภาพดิเหมือนเราเดินกระเพกกระเพกอะแล้วเอาไม้มาดามให้ค่อยๆเดินได้อะแต่ต้องเดินวันละ 16 กิโล
แต่ก็ยังต้องเดิน อืม
เนี่ยพระพุทธเจ้าต้องขนาดนี้ดูที่ แล้วเราก็มาดูว่าที่ท่านต้องทำขนาดนี้ก็เพราะอำนาจกรรมจากอดีตชาติสะสมมาท่านรู้และเล็งญาณไปแล้วว่าเดิน16วันละ16กิโล3 เดือนเนี่ย กรรมทั้งหมดถูกใช้เกลี้ยงหมด แล้วกรรมดีที่ขณะที่เดินเนี่ยมันก็สร้างบรรทัดฐานการภาวนาให้พวกเราได้เอามาใช้ นะตกลงในพฤติกรรมอันนั้น ใช้กรรมเก่าและสร้างกรรมดีอันใหม่ไปพร้อมกัน เนี่ยให้เห็นอย่างนี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นไหม ถ้าเป็นพวกเราเหรอ ก็มันจะตายอยู่แล้วอะ ยังแข็งใจเดินมันไม่ไหวหรอก
ลอง
นี่ท่านต้องเดิน ให้มองเห็นเนี่ยไม่มีใครหลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมพ้น นะไปเห็นคนอื่นเขากำลังทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาใช้กรรมเก่าโดยไม่รู้ตัว เราจะได้อภัยออกไป ไอ้การที่เราได้อภัยเขาออกไปเนี่ย ก็แกเป็นสุขเป็นสุขเถอะนะ เราไม่ได้ถือโทษอะไรแล้วก็เนี่ยเขาถูกทำโทษจากเราแล้วหรือเราลดความเชื่อถือเขาแค่นี้ก็เป็นโทษมหันต์แล้ว นะก็เราก็มันก็จะคลายออกจากใจจนกระทั่งไอ้ความขุ่นต่างๆของเราไหลตามไปด้วย เนี่ยอย่างนี้ พอไหลตามไปเราก็จะว่างไปหมด นี่เราทำไปหลายๆเรื่องหลายๆเรื่อง เราเลยเห็นทุกคนในจักรวาลเนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลย แม้กระทั่งพระพุทธองค์ เมื่อเห็นเป็นแบบนี้หมด เราก็เลยไม่ขุ่นกับใครอีกแล้ว เพราะมันเป็นกระแสตามทุกคนอยู่ในกระแสกรรมหมดอะ เราจะไปขุ่นกับเขาว่าทำอะไรล่ะ งั้นจิตมันเลยเมตตาไปหมดทั้งจักรวาล นะ เงื่อนธรรมอันนี้พระพุทธเจ้าต้องการให้เราเห็น เราเมตตา ทั้งหมดในจักรวาลด้วยความเข้าใจไม่ได้บีบคั้น เมื่อเราเมตตาทั้งหมดในจักรวาลแบบนี้ ก็ดูอันไหนที่เรายังต้องแค้นเมตตาก็เอามาดูดิก็เนี่ยเขาสร้างกรรมโดยเขาไม่รู้ตัวเนี่ย ยังไม่พอใจอีกเหรอ มองตรงนี้ให้ชัด แล้วเราจะเลิกหมั่นไส้ นะ เลิกหมั่นไส้เลิกน้อยใจเลิกหมด มีแต่ความเห็นใจ ให้ออกมาอย่างนี้ปั๊บเราจะเบาตัว เมื่อเบาตัวเนี่ยมันก็ว่างไปหมดในปฏิฆะ ต่อไป ที่จะสอนมันนี้คือราคะ ราคะเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดไว้ ประโยคอันหนึ่ง กามเอ่ยเรารู้เข้าเงื่อนของเจ้าแล้วคำว่ากามในที่นี้คือความทะยานอยากทั้งหลายทุกปวงอยากได้ไอ้นู่นไม่อยากได้ไอ้นี่อยากนู่นอยากเป็นนี่อยากไปนู่นอยากไปนี่ไอ้ความอยากทั้งหลายเนี่ยคือกามทั้งหมด นะถ้าเราไปอยู่กับกามเมื่อไหร่ตัณหามันจะเกิด เพราะไอ้ความอยากนั่นน่ะ นะ พระพุทธเจ้าบอกรู้ต้นทางของไอ้กามนี่แล้ว มันเกิดจากการดำริคำนึงถึง นั้นกามจะเกิดกับท่านอีกไม่ได้ท่านจะไม่ดำริคิดถึงมันอีกแล้ว หมายความว่าไงก็ท่านก็จะไม่ดำริ นี้เราก็จะมาดูว่าดำริมันอยู่ตรงไหน ก็เราก็เลยยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆกินข้าวหรือกินอะไรก็ได้กำลังกินหยับหยับหยับอยู่เนี่ยถามว่าอร่อยไหม จูมอร่อยไหม สมมติอร่อย ถามว่าอร่อยคำที่อยู่ในปากหรืออร่อยที่จะจิ้มใหม่
ตรงหน้า
มันเป็นอร่อยคำที่จิ้มใหม่ นี่คือดำริจะไปจิ้มใหม่ แล้วมันไปถึงออกอร่อย แต่ไอ้คำที่ปากเนี่ยแหละที่เคี้ยวหยาบๆเนี่ยเฉยๆ แต่มันจะจิ้มใหม่นะบอกอร่อย นะพอดำริไปจะจิ้มใหม่เนี่ยแล้วบอกอร่อยเนี่ยเป็นกามไปแล้ว นะกามเกิดจากตรงเนี้ยดำริไปตรงนี้นั้นถ้าเราไม่ดำริเคี้ยวอะไรอยู่ถาม ก็อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะอร่อยไหมก็กำลังเคี้ยวอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นน่ะมีเปรี้ยวหวานมันเค็มใช่ไหมเราก็ตอบไปตามรสชาติที่สัมผัสอยู่ มีเปรี้ยวมีหวาน ขมไปหน่อยอย่างเงี้ย นะมันก็คือรสชาติจริงๆนะปัจจุบัน ไอ้อย่างเงี้ยไม่ปรุงแต่งไม่ดำริ พอเคี้ยวหมดคำนี้แล้วเอาจะไปกินคำไหนต่อ ก็ย้ายไปกินเอาทั้งสติไปด้วย ข้อสำคัญตอนเราดำริเนี่ยเราไม่ได้เอาสติไปเพราะสติมันอยู่ที่คำกำลังเคี้ยว แต่ดำริไปข้างหน้า ดำริไปข้างหน้าครับก่อกามเลย แต่ถ้าเอาดำริย้ายไปก็เอาสติตามไปด้วยตรงนี้เคี้ยวหมดแล้ว ถ้าอย่างนี้สติตามคุม นะตามคุมดำริ มันก็เป็น action ใหม่ ที่ไม่เป็นกาม เห็นยัง ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้เมื่อ ตัณหาก็จะไม่มี อันเนี้ยราคะดับ นะ ไม่ต้องไปทำสุภะอสุภะ ไอ้ตรงเนี้ยดับเฉยเลยดับด้วยความเข้าใจด้วยเพราะมันไม่เลื่อนไปข้างหน้าอยู่แค่ปัจจุบัน ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ คล้ายๆกับแข็งทื่อแต่ตรงนี้คือเราเอาจิตเข้าทำงานให้รู้ก่อน นะและส่วนการวางตัวจะวางยังไงเดี๋ยวเอาไว้อีกทีให้เห็นจิตมันเดินซะก่อนให้เข้าใจมัน อันนี้คือ ดับราคะ แต่ตอนนี้พอดับราคะมันก็มีโมหะอีกตัว โมหะคือจิตอยู่กับปัจจุบันเราก็ทำอย่างนี้ไม่มีโทสะ ไม่มีราคะโมหะมันก็ไม่มีไปด้วย เห็นไหมอัตโนมัติ
ตัวเดียวกันเลย
มันก็จะดับรวดเลยไปหมดเมื่อดับหมดเนี่ยเราก็จะว่างสว่าง ไอ้ตรงเนี้ย เราก็จะสว่างว่างไปเลย สว่างว่างตรงเนี้ยมันสบายที่สุด ไม่มีทุกข์อะไรมากระทบเลยอยู่สบายมาก ว่างๆอะไรก็ว่างๆใจมันจะว่างๆไม่เอาอะไรเลยแต่ถามว่ามีอะไรทุกอย่างที่มันเดิน ดำเนินชีวิตอยู่รู้หมด แต่มันไม่ได้เอาอะไรมาเป็นทุกข์ เพราะ ตัวเราเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยแค่ปัจจัยสี่ เห็นไหมมันไม่เดือดร้อนอะไรแต่ไอ้ที่มันเดือดร้อนเพราะมันไปเดือดร้อนกับคนรอบตัว ก็ทุกคนเป็นไปตามกรรมหมดมันก็ไม่ยึดมา ให้ได้เราก็ให้ ตอนนี้เราแค่พอตัว หมดแล้วให้ไม่ได้ทุกคนก็เป็นไปตามกรรม <laughs> เห็นไหมมันไม่แบกใครเข้ามา แม้กระทั่งพ่อแม่พี่น้องก็ไม่แบก เพราะมันให้หมดแล้วเหลือแต่ตัวที่ประคองอยู่แต่ถ้าตัวที่มียังมีอะไรที่จะให้ได้ก็ให้ และไปให้คนใกล้ชิด จนกระทั่งคนภายนอก เนี่ย พระอนาคามี นะทำอย่างนี้ไปก่อน ทำจนชำนาญ แล้ว วันที่3 มกราไอ้3 กรกฎาคมกลับมาแล้วมาต่อกัน นะตรงเนี้ยจากนี้ไปถึง3 กรกฎาคมฝึกให้ชำนาญเลย วางราคะโทสะโมหะให้เกลี้ยง นะ ทำบทนี้ไม่ใช่มาง่ายๆนะเราต้อง เนี่ยจนกระทั่งแทบจะหมดแรงเดินนะ นะเอาไปทำเอา เนี่ยทำเอา ทำแล้วดูซิว่ามันมีอะไรที่ ยังไม่เข้าใจ ทำบทวางราคะโทสะโมหะวางด้วยความเข้าใจทุกบท นะไม่ได้วางด้วยกำลังของมรรคหรือสมาธิแต่ตอนนั้นต้องมีเป็นฐานส่งขึ้นมา เข้าใจนะ อ้าวนี่แหละ ตอนที่สองเป็นอย่างนี้ วางราคะโทสะโมหะจน เรียบแล้วเนี่ย ใจมันจะสบายเรียกว่าอยู่ที่ไหนก็สบายมันไม่อยากกระดิกกระดอเลยมันอยู่สบายไปตลอดเลยละแต่จนกระทั่งพระพุทธเจ้ามาสถิตเธออยู่ตรงนี้มานานไม่ได้ <laughs> นะไว้ต่อกันอีกทีให้อยู่ตรงนี้ให้สบายก่อน นะถ้าใครไม่สบายหมายความว่า มีอะไรติดขัดแล้วให้มาคุยกัน นะ จีหนูเข้าใจไหม
ไอ้ต้องหงุดหงิดนะต้องแก้
เอ้าสอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วแกไม่แก้ได้ไงล่ะ
แก้แล้วค่ะ
แล้วหมดไหม
หมดค่ะ
ก็หมดแล้วไม่ต้องไปพูดถึง ให้มันหมดจริงๆแล้วกัน
มันฟังดีดีเมื่อวานเหมือนเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจแล้วต้องทำด้วยไม่ทำก็ลืม เข้าใจไหมเพราะพวกเราแก่แล้ว เข้าใจอ่ะเดี๋ยวลืม ลืมเสร็จแล้วมันก็ กลับมาใหม่ เพราะไอ้สังขารตัวเนี้ยไอ้ขันธ์ตัวเนี้ยมันปรุงตลอด มันไม่ยอมเข้าใจกับความเข้าใจตรงนี้เพราะไอ้ตรงเข้าใจอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้ตัวเนี้ยเสื่อมตลอด นั้นต้องฝึกให้อยู่ตรงนี้ไม่อยู่กับความคิดเพราะความคิดเดี๋ยวก็ลืมนู่นลืมนี่ช่างหัวมันเอาเข้าใจไว้เป็นหลักจูมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะหลวงพ่อไอ้ต้องฝึกสติอยู่ทุกขณะนะหลวงพ่อ
ก็ไม่ใช่ก็ฝึกสติแบบเข้าใจไง
ค่ะ
ไม่ใช่ไปบังคับมัน
ไม่ใช่แบบบังคับค่ะ
นะเอา ทำดูให้ได้วันที่3มาพวกเราบรรลุพระอนาคามีหมด
สาธุ
สาธุเอา ไปได้ นะวันนี้สั้นๆ ไม่ฟัง เอา